ต้นก่อน
ต้องถูกต้องแล้ว
อีกแปดล้าน เอาเอาอีกแปดล้านถ้าไปรับผิดชอบคนอื่นก็คงเหนื่อย เอาว่าอีกห้าล้านห้าของ พี เอส ไอ ที่ไม่ใช่กล่อง โอ ทู
คือในในจำนวนห้าล้านห้าเนี่ยที่มันติดมาเป็นสิบปีเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยนะ
ฮะ ใช่ฮะ
ก็คืออย่างนี้ก็คือทำอย่างไรให้ดูได้เนี่ย
อืม
ตอนนี้คือของขาดตลาดแล้วก็ มันเราไม่ได้เตรียมตัวผลิตตัวนี้ไว้ ทีนี้ทำยังไงก็คือ
มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้อีกแล้ว
มีตังก็ซื้อไม่ได้คือแล้ว ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ
อันนี้ผลิตในเมืองไทยใช่ไหมฮะ
เมืองไทยอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ก็คือเราเนี่ยจะทำยังไงก็คือตอนนี้ก็เร่งมาทำตัวนี้อย่างเดียวเลยก็ผลิตตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ได้ให้คนได้ดูมากที่สุด
ครับ ฮะ เออ ฮะ
อ่านี่ก็คือจะทำราคาให้มันถูกที่สุด
อืม
นี่ก็ อาร์ เอส เขาก็บอกมาด้วยว่าทำยังไงอยากให้ดูตอนนี้
ฮะ อืม
ทั้งหมดเลย
ฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ติดตามดูกันต่อไปโรงงานเนี่ยที่ผลิตในเมืองไทยนะ
เมืองไทยเมืองไทยอยู่แล้ว
ตอนนี้สั่งเร่งผลิตอยู่
เร่งอยู่
นะฮะฟุตบอลโลกก็เหลืออีกอีกอีกสักอ่ายี่สิบกว่าวันเนี่ยนะฮะ
ยี่สิบกว่าวันยี่สิบวัน
ตอนนี้ก็จะผลิตเอาเท่าที่ได้
เท่าที่ได้
คาดว่าจะได้สักกี่ตัว
น่าจะเท่าสองแสนได้
อย่างมากที่สุดก็สองแสน
เต็มที่แล้ว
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 ไม่ไม่ได้มากกว่านั้น
มันคือมันมันมีเทคนิคหลายอย่างเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันถ้ามากกว่านี้กลัวมันจะมีปัญหาในเรื่องของการผลิต
อ่าที่เหลือก็ทำใจ
<laughs> คือคืออย่างนี้ผมกำลังมีแผนต่อตรงที่ว่าจะทำยังไงเนี่ยก็คือสำหรับคนที่เป็นในกรุงเทพนี่ต้องยอมรับว่าอพาร์ตเมนต์เยอะมาก
อืม
ทำยังไงให้อพาร์ตเมนต์ดูได้ด้วยก็เอาเครื่องตัวนี้ไปเสียบเสียบยังไงคือคือขั้นตอนก็จะต้องมีตัวนี้ตามมาหลังจากแผนนี้
อพาร์ตเมนต์ก็ใช้ลักษณะแบบนี้
ต้องใช้ตรงนี้อยู่แล้วไม่ใช่นี้ก็ถอดไม่ได้อยู่แล้วไง
คืออพาร์ตเมนต์จะช่วยทีหนึ่งได้หลายห้อง
ใช่หมายความว่าเป็นร้อยหนึ่งอ่าร้อยหนึ่ง
คือมันได้กลุ่มใหญ่ กล่องหนึ่งใช้ได้หลายหลายครัวเรือน
หลายครัวเรือน
แต่ถ้าบ้านหนึ่งเนี่ยมันก็มันก็บ้านหนึ่งถูกไหมฮะก็พยายามจะเข้าไปแก้ปัญหาอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมอะไรต่างๆนี้
ใช่บ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง ถูกต้อง
นะอันนี้ก็ทางหนึ่ง
ครับ ในอีกทางหนึ่งนี่คือแผนที่สองที่หลังจากนี้เสร็จก็จะทำต่อเรื่องนี้ว่าจะทำยังไงให้ตัวนี้ไปเสียบที่อพาร์ตเมนต์ได้
อ่า ซึ่งมันต้องมีทางเทคนิคอีก
ต้องทำที่นี่เพราะว่าจริงๆแล้วอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันต้องส่งแล้วก็มันต้องบิด อาร์ เอฟ ออกมา
ฮะ
มันไม่ใช่ระบบบ้าน
อืม
ฉะนั้นก็ต้องไปดัดแปลงบางส่วนที่จะไปเสียบซึ่งตรงนี้ต้องทำด้วย
คนไทยเราเก่งนะ ดัดแปลงได้ตลอดเวลา
<laughs> คือคือคือมันไม่ทำตรงนี้มันก็ไม่ได้ไงก็คือตอนนี้อพาร์ตเมนต์
นะ คือไม่ใช่แปลว่าเอานี้ไปติดอพาร์ตเมนต์เลยก็ไม่ได้อีกมันต้องไปดัดแปลงอะไรอีก
มันไม่ ต้องมี อาร์ เอฟ ไงส่งเป็น อาร์ เอฟ ออกมาเพราะว่าอพาร์ตเมนต์มันมีหลายห้อง
ฮะ
ไม่งั้นมันดูไม่ได้
เออ
ก็เลยต้องไปดัดแปลงตัวนี้ออกมาก่อน
ฮะ
เพื่อจะให้อพาร์ตเมนต์เสียบเข้าไปแล้วดูได้
อันนี้อีกเฟสหนึ่ง
อีกเฟียดหนึ่งเนี่ยเว้นหลังจากวันเสาร์เนี่ยก็ต้องทำเรื่องนี้ต่อ
เออ
ครับ
นะฮะฟังดูเนี่ยมีสามทางนะอันนี้เฉพาะจานดำนะท่านผู้ชมฮะก็คือข้อที่หนึ่งคือหนึ่งล้านคนที่มีกล่องระบบ
ใช่ใช่ใช่
โอ ทู อยู่แล้ว
ครับ
รอวันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้
นะคุณได้ดูแน่
ครับ แน่นอน
นะ
ครับ
อีกหกอ่าอีกประมาณสักห้าล้านห้าของ พี เอส ไอ เนี่ยนะฮะคาดว่าจะเอากล่องสักสองแสนกล่อง
ครับ ครับ
เท่าที่ผลิตได้เร็วที่สุดเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
เอาไปในราคาราคาสมเหตุสมผล
แน่นอนครับ
นะ
ใช่
เพื่อให้คุณไปแก้ปัญหาก่อน
ใช่
นะฮะก็คือไปเปลี่ยนกล่องระบบเดิมซึ่งเป็นระบบเก่าเอาโอ
ครับ ใช่ ใช่
ทู ใส่เข้าไป
ใช่ใช้ได้เลย
นะ
เสียบเข้าไปใช้ได้เลย
อีกส่วนหนึ่งคือจะไปติดให้กับที่มีคนดูเยอะ
ใช่ ตามอพาร์ตเมนต์ต่างๆส่วนหนึ่งที่ต้องการเอาไว้นี่ก็คือประมาณสักหมื่นกล่องที่จะกันเอาไว้สำหรับ
อันนี้จัดการเอาไว้สำหรับกลุ่มคนดู
กลุ่มอพาร์ตเมนต์
เออ
เราขายอพาร์ตเมนต์มันก็เยอะ
ฮะ
ปิดเป็นระบบไปนะไปตั้งเนี่ยเป็นระบบอพาร์ตเมนต์เยอะมากที่มันไม่ได้รองรับระบบนี้ไว้ระบบอพาร์ตเมนต์ไม่ได้รองรับไว้เลย
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะทำยังไงให้คนนั้นดูได้ด้วย
อันนี้ผมสงสัยนิดเดียวสั้นๆ โอ ทู เนี่ยมันยังไงฮะมันต่างจากกล่องแบบเดิมยังไงมันถึงทำงานสามารถที่จะไปเออทำไมสัญญาณไทยคมห้าไปถึงอินเดีย
ครับ
อินเดียดำทำไมเราถึง เปิดได้มันใช้เทคนิคไง
ก็ โอ ทู เนี่ยโดยปกติออกแบบไว้สำหรับเรื่องของการ encrypt สัญญาณอยู่แล้วก็คือจ่าย
อืม
pay per view อยู่แล้ว ออกแบบไว้สำหรับ pay per view
ออกแบบสำหรับการมีการเข้ารหัส
เข้ารหัสอยู่แล้วเพราะเทคนิคของมันก็คือเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเราออกแบบไว้สำหรับจ่ายตังผ่านเนี่ยผ่านมือถือเปิดรหัสคุณสรยุทธดูได้เลยที่บ้าน
เทคนิคของมัน อืม อ๋อ
ซื้อได้เลยซื้อเป็นช่องๆได้
ระบบของมันออกแบบสำหรับเรื่องของการเข้ารหัสอยู่แล้ว
สำหรับเรื่องนี้เข้ารหัสอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเอามาใช้ได้งานนี้
ใช้ได้เลยงานนี้เลย
แต่ระบบ free air ทั่วไปเนี่ยมันจะ
ไม่ได้เพราะว่าชิปมันไม่รองรับอยู่แล้วนั่นคือที่ไหนที่ไหนก็มีอยู่แล้ว ฉะนั้นก็คือ
นี่เป็นที่นี่เป็นที่มาที่ทำให้จานแดงจานเหลืองถึงรับได้
ถูกต้องก็จานแดงจานเหลืองเขาเข้ารหัสเขาถึงส่งได้เพราะส่งไปแล้วทางต่างประเทศถึงรับก็ได้ก็ดำไง
อืม
ก็คือฟีฟ่าก็คือเขาก็กำหนดว่าคุณต้องเข้ารหัสไง
ครับ
ทีนี้ของเราพอเข้ารหัสก็เงื่อนไขมันตรงอยู่แล้ว
อืม
มันก็ได้อยู่แล้วก็เราเข้ารหัสไปก็จบ
ฮะ อ่ะถ้าอย่างนั้น สรุปสุดท้ายในฐานะเทคนิคนะฮะขอบคุณที่มาวันนี้แต่ว่า จากนี้ไปถ้าคนที่มี ระบบ True Vision อันนี้ดูได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ถูวิชั่น ดูได้อยู่แล้วโอเค
นะถ้าใครมีก้างปลา
จานเหลือง กลางป่าดูได้
ก้างปลาอยู่บนดาดฟ้าเนี่ยนะดูได้อยู่แล้วแต่ว่าในต่างจังหวัดบางจุดคุณมีก้างปลาคุณก็ดูไม่ได้
อ่าใช่ ใช่ ใช่
มันเป็นเรื่องปัญหาเทคนิค
ครับ
อ่ะมีทางเลือกอะไรเพิ่มเติมนอกจากอันนี้อันนี้คือหนวดกุ้ง หนวดกุ้งหนวดกุ้ง นะ
สุดท้ายก็คือว่าคนที่มีเอาอย่างนี้แล้วกันนะคนที่มีจานดาวเทียมอยู่แล้วตอนนี้ช่องพม่าช่องลาวดูได้อยู่แล้ว
ที่พูดกันดื้อๆเลยฮะ
เอาก็ต้องทำยังไงอะครับ
ฮะ
ก็ไม่ให้เขาดูได้ยังไงก็ในเมื่อเขาส่งอยู่เราก็ดูสิคนดูไม่ผิดเนี่ยครับ
ใช่
ใช่ไหมถ้านั้นถ้าเขาล็อกอ้าว
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเดี๋ยวฟีฟ่าฟังอยู่ไปปิดสัญญาณที่พม่าที่ลาวทำยังไงกัน
ฟีฟ่าอาจจะฟังภาษาไทยไม่ออก
หวังว่าอย่างนั้น
<laughs> หวังว่าอย่างนั้น
ระหว่างนี้ก็ดูของดาวเทียมลาว
อ่า ช่วงจังหวะที่เปิดนะครับถ้าสมมติว่าตอนนั้นเตะอยู่ก็ไปเปิดดูในช่อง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 หันไป
ฮะ ให้สแกนดู
สแกนไปไม่ใช่สแกนก็เปิดช่องเป็นเลื่อนไล่ไปเรื่อย
เออ
ทุกยี่ห้อเลยนะครับไล่ไล่ไปเดี๋ยวก็จะเจอเพราะเมื่อคืนนี้พม่าเตะตอนหนึ่งทุ่มตอนทุ่มหกโมงครึ่ง
ฮะ
ถ่ายทอดอยู่พม่าช่อง เอ็ม อาร์ ที วี
เออ
ดูได้เลย
คือช่องพม่าช่องลาว
ครับ ครับ
ก็ลองหาไป
ใช่
ในระหว่างนี้
ใช่
วันเสาร์ก็เจอกันอีกทีหนึ่งสำหรับประมาณหนึ่งล้านคนหนึ่งล้านครัวเรือน
<laughs> วันเสาร์ ใช่ ใช่
แต่ที่เหลือจานเหลืองจานแดงรับได้อยู่แล้ว
รับได้อยู่แล้ว
ถ้ามีทางอื่นไหมจานอะไรเอามาดัดแปลงได้ไหม
ฮะ
เห็นบอกว่ามีจานแดงเก่า
อ่าโอเค
จานยูวีจีเก่า
คนที่มีจานแดงส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนติดไปแล้วไม่ไม่ได้ดูเพราะบางทีเขาถอดแต่เครื่องไปอย่างเดียวพอหมดสัญญาปุ๊บเขาถอดเครื่องจานเหลืออยู่
จานทิ้งไว้
จานทิ้งไว้แล้วสายทิ้งไว้อยู่
อ่า
อ่าใครมีใครมีตัวนี้อยู่ก็ไปซื้อเฉพาะกล่องจานเหลือง
ฮะ
ดี ที วี
ซื้อเฉพาะกล่อง
ซื้อเฉพาะกล่องเสียบอ่าเสียบปุ๊บ
ไม่ต้องซื้อจาน ไอ้จานที่อยู่เนี่ยมีอยู่แล้วใช้ได้อยู่
มีอยู่แล้วใช้ได้อยู่
ไปซื้อกล่องจานเหลืองมา
ใช่เสียบปุ๊บ ใช้ได้เลย
ก็ใช้ได้
ใช้ได้
นี่เป็นอีกทางหนึ่ง
อีกทางหนึ่ง
นะท่านผู้ชมฮะ <laughs> เอาละครับนี่คือความพยายามที่จะตอบสนองคนบ้าบอลอย่างผมอย่างท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการอยู่วันนี้ขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนอย่างน้อยคนไทยจะได้ดูฟุตบอลโลกอย่างมีความสุขครับคุณภาสิทธิ์คุณปารพีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณสรยุทธครับอยาก
ดิฉันได้มาหลายวิธีแล้ว
อยากจะดูบอลต้องพยายามกันขนาดนี้เลย <laughs> ทั้งหมดคือเรื่องเด่นเย็นนี้ครับลาไปก่อน